สวัสดีครับ ช่องสบายสบายสไตล์อีสาน เมื่อนี้เฮาก็ไปตกเบ็ดมาเนาะครับ ตกเบ็ดมาเฮาก็ มาแบ่งไว้ท่า ทอด ถ้าตากแดดเนาะครับ กะส่วนที่เหลือเฮาก็สิเอามาเฮ็ดปลาส้มไว้กินเองนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเฮ็ดปลาส้ม นะครับ ก็เฮาได้ปลามาเฮาก็มาคั่วเนาะครับ คั่วล้างให้สะอาด ก็เอาขี้เอาหยังนะครับเอาใส่มันออกให้หมดนะครับผม เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ มาล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่ง พอถ้าล้างให้สะอาดแล้วเฮาก็ เอามาใส่ตะกร้าไว้นะครับใส่ตะกร้าไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำ ก็หลังจากนั้น สะเด็ดน้ำแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็จะมาทุบนะครับทุบจักหน่อย ครับทุบพอให้เนื้อมันแตก เฮาก็จะทุบไปนะครับ ปลาน้อยปลาใหญ่ก็เฮ็ดได้ครับ อันนี้เฮาที่เฮ็ดไว้ถ้ากินนะพี่น้องเที่ยวบ่ได้ไปหาอีกก็มันได้กินได้โดนๆ มาทุบจังซี่ก่อนเด้อครับเฮาเฮ็ดไว้จะกินเองนี่ล่ะ ผู้ลางคนก็ได้ปลามาก็บ่รู้สิเฮ็ดแนวใดเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน ฝนก็ตกตากแดดก็บ่ได้พี่น้อง เราก็ต้องหาวิธีเฮ็ดให้มันกินได้โดนๆ เราก็อยู่ค่อยทุบเนาะครับบ่ทุบให้มันเละคักเด้อพี่น้องเด้อ ทุบเพราะเนื้อมันแตกจักหน่อยนี่ ครับ เฮ็ดไว้กินเองลองเบิ่งนะครับ ก็ ผู้ใดบ่ทันก็รู้วิธีนะครับถ้าอยากจะเฮ็ดกินเองก็ เบิ่งไปนะครับ เบิ่งคลิปนี้ให้จบเด้อพี่น้อง ตากแดดก็ตากไว้แล้วย่างก็ย่างไว้แล้ว มื้อนี้เราอยากมาเฮ็ดปลาส้มกิน เรียบร้อยแล้วครับ เห็นนะครับปลา เนี่ยครับพี่น้อง มาที่เขาก็จะมาคั่นเนาะครับ เขาก็จะมาคั่นปลา ครับ เครื่องที่เขาจะใส่เนาะครับ ก็มีกระเทียม นะครับ กระเทียมที่ตำแล้วลงไป ครับ ส่วนนี้เป็นข้าวนะครับ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ถ้าเป็นข้าวเหนียวนั่นจะดีนะครับ ใส่ลงไป นี่เป็นเกลือนะครับ มาแน่นแท้ ปลาเฮานี่เฮาก็สิเฮ็ดเข้มๆไว้จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้กินโดนนะครับเฮาก็เอามาย่างมาหยังก็จั่งว่ากันทีหลัง ส่วนนี้เป็นผงชูรสครับ เอาใส่ลงไปน้ำจักหน่อยเพื่อความเร้าใจ เสร็จเครื่องปรุงมีซ้ำนี่นะครับ มาที่นี่กะ เราจะลงมือคั่น คั่นเด้อพี่น้อง คั่นให้มันเข้ากันเด้อครับ เฮ็ดไว้เห็นจะได้กินโดนๆนะครับ คั่นเข้าไปโอ้กระเทียมเหลืองอ๋อยเลย คั่นจนพี่น้องคิดว่ามันได้พุ่นละครับ จนว่ามันเข้าพริกเข้า เกลือพุ่นละ คั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง คั่นจนว่าคิดว่าได้เด้อครับ อ้าวพ่อครับผม นะครับ จากที่เขาคั่นแล้วว่าที่นี่ ตัวปลาอยู่ลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะเตรียม ของที่จะมาใส่ นะครับ เขาจะเก็บใส่กระปุกนี่นะครับ นี่น้ำปลาเลี้ยงลงไป ใส่ลงไปครับ ยุ่งหลายพี่น้องฝนตก โพดแล้วยุ่งก็ได้ให้ขนาดเลย อันนี้เขาเฮ็ดเป็นโตเนาะครับการที่เขาที่เฮ็ดเป็นส้มฟัก เขาก็เฮ็ดในลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้ก็อยู่ประมาณ2 มื้อนะครับ2 มื้อก็กินได้แล้ว ส่วนอีกแบบนึงก็คือฟักให้มันมุนนะพี่น้อง เอามากับ วิธีก็เฮ็ดคล้ายๆกันนะครับก็เอามาล้างมาหยังเฮ็ดให้สะอาดซะก่อน แล้วก็มาฟักให้มุน ครับ ฟักให้มุนแล้วก็มาคั่นใส่ คือกันนี่แหละครับใส่ กระเทียมใส่คือกันนี่แหละครับที่ผมใส่นี่แหละ แล้วก็กดลงจักหน่อยนะครับ ถ้าเป็นฟัก กระทาจนมันมีน้ำขาวๆออกมา ก็แสดงว่ากินได้แล้ว เครื่องที่เหลือก็เอาโรยลงไป นี่คือเป็นการเรียบร้อยแล้วครับ คลิปเฮ็ดปลาส้มคลิปนี้ก็ ขอจบคลิป ปลาส้มไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สุดท้ายก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสวัสดี